เลือกท่านเป็นนายกต่อ
อืม
ทั้งที่เป็นต่อก็ได้แค่2 ปี
อา
ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมต้องให้ประชาชนเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติพรรครวมไทยสร้างชาติมีอะไรดีนะครับแล้วถ้าเกิดเลือกพรรคนี้ขึ้นมาแล้วได้เป็นรัฐบาล ลุงตู่ลองบอกสิว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะทำอะไรให้ประชาชน ก่อนเลย
อืมอืม
ทำให้สำเร็จก่อนเลยที่บอกว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อเนี่ยไอ้ทำต่อเนี่ยอะไรที่จะเห็นผลทันที
อืม
นะลองฟังบางช่วงบางตอนที่ ท่านนายกตอบนะฮะครับ
ประเทศไทยมันก็ต้องมีรัฐบาลอย่างต่อเนื่องอะเนาะ ถึงผมไม่อยู่มันก็ต้องมีคนอยู่แล้วถ้าผมได้อยู่ต่ออีก2 ปีตอนนี้ผมก็ให้คน อื่นเขาอยู่ต่ออีก2 ปีใช่ไหมก็มีแคนดิเดตกันอยู่แล้วนี่ตอนนี้ ใช่ไหมแล้วถ้าเขาอะไรถ้าผมได้เป็น นายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะมันก็จะมีการเลือกนายกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าพรรคของเราได้เข้าไปจำนวนมากในตรงโน้นในการเลือกตั้งครั้งนี้อ่ะ มันก็พอจะมั่นใจได้นะว่าทุกอย่างที่ทำมา จะกี่ปีไม่รู้4 ปี4 ปี8 ปีอะไรทำนองเนี้ยจะได้สานต่อไปแต่เขาพร้อมจะปรับแก้อะไรก็ได้
ครับ
เพราะเรามีคำว่ายุทธศาสตร์ชาติอยู่แล้วถึงวางบรรทัดฐานอยู่แล้ว6 เรื่องใช่ไหมนะ6 เรื่องของเราเนี่ยคือที่ผ่านมาที่เราทำได้สำเร็จเพราะเรามียุทธศาสตร์ชาตินะ
ครับ
ไม่งั้นมันไม่ต่อเนื่องหรอกเพราะทุกรัฐบาลก็มีเวลากันไม่มากนักอะนะหลายคนก็โครงการใหญ่ๆก็ทำไม่ได้นี่เราอยู่มายาวก็ทำได้ จะเห็นว่าถนนหนทาง มอเตอร์เวย์รถไฟรถไฟฟ้ารถทางคู่ก็ทำได้เยอะนะแต่ถ้ารัฐบาลมีเวลาจำกัดมันทำอะไรยากปัญหามันคือเวลามันจำกัดแต่วันนี้ที่ผมอยู่เนี่ยไม่ได้หมายความผมไม่อยู่แล้วมันจะมีคนทำอะไรล่ะใช่ไหมถ้าเราได้อยู่แล้วเราก็มีวางคนที่จะทำต่อไว้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็มีแคนดิเดตเบอร์2ใช่ไหม
ครับ
ก็คุณพิรพันธ์ก็กำหนดไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นเรื่องการเลือกตั้งการคัดสรรต่อไปอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมจนกว่าจะครบ4 ปีใช่ไหมนะ
คือใน2 ปีนี้ท่านจะทำอย่างต่อเนื่องมาแล้วก็จะปูแนวทางไปอีก2 ปีหลังด้วยใช่ไหม
ก็นี่คือคำเข้าล็อกลงคำว่าทำแล้วทำอยู่และทำต่อ
อืม อืม
ไอ้ทำต่อของผมคือผมก็ทำต่อที่ผมทำมา แล้วพอผมหมดตรงนี้2
อืม
ปีมันก็มีคนทำต่อทำต่อทำต่อไปเรื่อยไง
อืม
บริหารคนที่มีหลักการหลักคิดที่ดีมีความปรารถนาดีไม่มีผลประโยชน์สุจริตโปร่งใสเป็นธรรมทำนองเนี่ย
ครับ
และข้อสำคัญเขาต้องแก้ปัญหาแค่ให้กับประชาชนผู้มีรายได้อย่างน้อยอยู่
นี่นะฮะเป็นบางช่วงบางตอนท่านผู้ชมฮะครับเพราะเราถามหลายเรื่องนะฮะและที่สำคัญนอกจากผมถามแล้วเราก็ไปสอบถามนะฮะท่านก็บอกว่าความจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็แค่อ้อนสื่อนะฮะโอ้ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ยืนยันว่า ตัวท่านยังไม่แก่นะตัวท่านยังไม่แก่ นี่นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานจริงๆแล้วว่าผมก็อารมณ์ดีกับสื่อใช่ไหมผมก็สื่อก็ถามผมว่าทำไมผมผอมลงอะไรเงี้ย ผมก็อ้อนไปซะหน่อยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เป็นโตนายกเหนื่อยไม่ใช่นายกก็ได้พูดได้วันนี้ นายกเหนื่อยยกท้อแท้ผมไม่มีท้อแท้ผมก็แข็งแรงเหมือนเดิมอ้อนบ่อยก็ไม่ได้เป็นเรื่องใช่ไหมดุเดือดเกินไปก็เป็นเรา สรุปเป็นทั้งสองเรื่องอ่ะไม่รู้จะทำยังไงแต่ผมแข็งแรง ยังไม่แก่ เอางี้แล้วกันพูดงี้อย่าหาว่าโม้อีกแล้วกัน นะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะสวัสดีผมได้ย้ำไปแล้วว่าขอให้ทุกคนกำกับดูแลผู้บังคับบัญชาให้ดีที่สุดใครทำความผิดก็ต้องยอมรับความผิดอันนั้น ด้วยหลักฐานที่เพียงพอ เราต้องทำงานด้วย ในองค์กรของเราให้เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลโปร่งใสสุจริตและเป็นธรรมนะครับเพื่อมีผลดีกับประชาชน อย่างไรก็ตามก็ขอให้ พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนให้กำลังใจกับตำรวจดีๆเขาด้วยซึ่งก็มีคนทำงานอย่างเสียสละเหน็ดเหนื่อยนะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของอาชีพรายได้ที่ก็เหมือนกับประชาชนทั่วไปอะเนาะ รายได้ก็ไม่ได้มากนักนะแต่ก็ขอให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจด้วย ไม่งั้นตำรวจดีๆก็ไม่มีกำลังใจแล้วใครจะทำงานให้พวกเรา